สวัสดีค่ะพบกับ Channel MONMO อีกแล้วนะคะ ถ้าเสียงน้อยหรืออะไรไปก็ขอโทษด้วยนะคะ ถามว่าทำไมวันนี้ถึงลงคลิปเร็วจึง เพิ่ง6 โมงเองเพิ่ง6 โมงเองนะคะ จริงๆกะว่าจะลงคลิปตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ตื่นแบบ ไม่สายนะคะ ตื่นพิเศษพิเศษนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ อะไรอะแป๊บนึงนะ15อันดับสกุชี่ที่ชอบแล้วก็อยากบีบมันอยากกอดเอาไปนอนด้วยนะคะ ถือว่ามันรักมันหวงนะคะ โอเค เราไปเริ่มดูกันเลยเรื่องบอกนะคะ เราจะเรียนตั้งแต่อันดับ ไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นอันดับที่15นะคะ ชอบอยู่นะ เพราะว่ามันแบบน่ารักดีนะคะ ถึงแม้ไม่ได้ทานก็น่ารัก ไหน น่ารักมาก นะคะน่ารัก มีไส้สตรอเบอรี่นะคะ เป็นปังแผ่นโดนกัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันดับที่14นะคะ จะเป็นเค้กไอบลูมนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าช็อกโกแลตไม่ทั่วนะคะ ถือว่า ไม่ทั่วเลย มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ ไม่เหมือนมาก หรือมะเขือเทศกันแน่ สตรอเบอรี่หรือมะเขือเทศคะ ต่อไปอันดับที่13ค่ะ ต้องจำให้ได้ว่าเลขอะไร ว่าอันดับอะไร เพราะนี่มันเปลี่ยนถุงใหม่ก็ชอบเลยนะคะ ฟูมาก แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ โอเค อันนี้อันดับที่12นะคะ ไม่รู้จะจำได้ไหม ใช่อันดับที่12ไหมก็ไม่ทราบนะคะ นี่ค่ะอันดับที่12อันนี้ก็จะเป็นอันดับที่11นะคะ ไม่รู้จะใช่ไหมนะ มันน่ารัก ก็คือเฟรนช์ฟราย อันนี้ก็จะเป็นอันดับที่10นะคะ ไม่แน่ใจ อันดับที่10แหละ นะคะ ก็จะเป็นปูอัด อันนี้ก็ไม่แน่ใจทุกอันแหละ แต่แน่ใจก็คืออันดับ1 2 3นะคะ อันนี้อันดับที่9ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค อันนี้เป็นอันดับที่9ถามว่าทำไมเราถึงหันไปหันมาคะ นี่ค่ะ ไปชี้เขาเรียงอันดับลำดับไว้นะคะ อันดับไว้ กลัวลืมนะคะ เพราะว่ามัน95นะคะ อันนี้อันดับที่8ใช่ไหมนะคะ ไม่ก็ไม่รู้นะคะ ใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้อันดับที่เท่าไหร่อ่ะไม่รู้นะคะ ถ้าเรานับเลขผิดหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะคะมันเราไม่เคยทำอันดับที่ชอบอะไรซูชิชอบอะไรประมาณนี้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็เลย จำไม่ค่อยได้ อันนี้น่าจะเป็นอันดับที่7นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันดับที่6เช่นกันค่ะ ขอไม่พูดแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอันดับที่5ไม่ค่อยแน่ใจหรอก อันนี้ก็จะเป็นอันดับที่4นะคะ ไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นอันดับที่3ค่ะ มีแท็กนะคะ ทำเอง แต่ว่า I love ครัวซองค่ะ นุ่มๆนะคะ อันดับที่2ค่ะ มีแท็กค่ะ ทุกมีเราก็อยากทำแท็กซูชิอันดับที่1อยู่นะคะ แต่คือตอนที่เราแกะออกมาจากแพ็กเกจของตัวซูชินะคะ หรือว่าถุงนะคะ มันก็ขาดนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ขาดโชคดีเหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอก มีตำหนินะ เยอะมากเพราะชอบบีบ เย้ เย้ อันดับที่1นะคะ เย้ อ้าย ก็คือบันออนเซ็นนะคะ แต่มันไม่ใช่บันออนเซ็นแล้ว เพราะว่าสัญลักษณ์ออนเซ็นหายไปแล้ว เนื่องจากมันมีตำหนิเยอะมาก <coughs> นะคะ เมื่อกี้เราขออภัยด้วยค่ะ ก็คือ มีตำหนิเยอะ เอาจบไปแล้วโตโตโต กด โจ อยากหลับตอนนี้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บาย ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยวันนี้ อันนี้หน้าสดนะคะ ดูคลิปหน้าสดอยู่แล้ว โอเคค่ะ